ถ้าใครทำครีมชีสฟรอสติ้งแล้วออกมาเหลวเนี่ยให้กลับมาดูก่อนเลยว่าเราใช้ครีมชีสถูกชนิดหรือเปล่าเราจะทำครีมชีสฟรอสติ้งนะคะเราต้องเลือกครีมชีสที่เป็นแบบบล็อกหรือว่าเป็นก้อนแบบในคลิปนี้นะเราจะไม่ใช้ครีมชีสแบบที่เป็นสำหรับทาขนมปังนะคะถ้าใครเอาครีมชีสที่อยู่ในกล่องสำหรับทาขนมปังมาทำครีมชีสฟรอสติ้งเนี่ยออกมาเหลวแน่นอนกล้าพูดเลยเพราะแม่ละเมียดเคยทำมาแล้วค่ะพังมาแล้วกับมือเลยค่ะแล้วพอแม่ละเมียดลองเปลี่ยนมาใช้ครีมชีสแบบก้อนที่ให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยนะคะก็คือผลลัพธ์ที่ได้คือมันต่างกันแบบมากๆเลยค่ะทุกคนครีมชีสเราอ่ะมันไม่เหลวเลยครีมชีสที่เป็นแบบก้อนหรือว่าแบบบล็อกเนี่ยนะคะเวลาตีอ่ะเขาจะมีความหนืดหนืดมากกว่าครีมชีสที่ทาขนมปังนะของใครถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ยเราสามารถช่วยเขาโดยการใส่เจลาตินลงไปเพิ่มได้นะคะแต่ว่าเนี่ยแม่ละเมียดไม่ได้ใส่เขาก็ยังคงตัวอยู่ดีนะคะสามารถเอามาปาดเค้กได้แบบนี้แล้วก็มาบีบตกแต่งหน้าเค้กได้เลยสีแดงๆที่โรยหน้าเค้กตรงนี้ก็คือเนื้อเค้กที่เหลือนั่นแหละค่ะใครที่อยากเรียนทำเรดเวลเวทสูตรนี้ของแม่ละเมียดนะคะติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะปรับปรุงพัฒนาสูตรมาจนมั่นใจว่าอร่อยเวอร์แบบมงลง